สวัสดีค่ะ วันนี้เพนก็มี แนวทางของอ่างน้ำมนต์นะคะ แนวทางหวยรัฐบาลวันนี้นะคะ แม่เพนก็มีแนวทางมาให้ดูนะคะ รู้สึกว่าแสงมันจะสะท้อนทำให้มืดนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ดูกันนะคะว่าใครเห็นตัวไหนก็ไปตัดเล่นตัดเอานะคะ อันนี้คืออ่างน้ำมนต์นะคะ อ่างน้ำมนต์ที่ แม่เพนทำเป็นแนวทางนะคะ อขอจากปู่พญายมนะคะ แล้วก็ปู่ย่านะคะ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาในวันนี้นะคะ ก็แม่เพนก็ให้เป็นแนวทาง ขอให้กดติดตามช่อง YouTube แม่เพนพระแม่เพนจินดามณีพารวยนะคะ จะไม่พลาดแนวทางหวยทุกหวยหุ้นทุกหุ้น และก็วันนี้นะคะวันที่หนึ่งธันวาคม มีอ่างน้ำมนต์ ให้ดูนะคะ ใครชอบตัวไหนก็ไปตัดเล่นตัดเอาสลับเอากันเองนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะ เป็นประมาณนี้นะคะ ก็ ใครชอบตัวไหนก็ไปตัดเล่นตัดเอา รู้สึกว่ามันไม่สว่างเท่าไหร่นะคะ ก็ดูเอานะคะ ว่าชอบตัวไหนนะคะ อย่าลืมเก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะแปดกับสามตัวเดียวกันหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะคะ ห้ากับสองตัวเดียวกันนะคะ อันนี้นะคะ ก็เป็นอ่างน้ำมนต์นะคะ ที่ขอจากปู่ย่านะคะ บ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ดทับห้าหมู่สี่นะคะ วันนี้นะคะ แม่เพนก็ได้มาแบบนี้นะคะ ใครชอบตัวไหนก็ไปตัดเล่นตัดเอาได้นะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันนะคะ วันนี้นะคะ ไม่สว่างเท่าไหร่นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ก็เปิดแสงสว่างสุดๆแล้วนะคะ นี่นะคะ ใครชอบตัวไหนก็ไปตัดเล่นตัดเอาได้นะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ ฝากช่องแม่เพนจินดามณีพารวย ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชอบอ่า ถ้าชอบออมสินก็ไปตัดเล่นเอา ถ้าชอบธกสก็ไปตัดเล่นเอา ให้เป็นแนวทางไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตัวไหนนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังปังปังกันนะคะ วันนี้นะคะ